นำองค์กรปกครองท้องที่ทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลา มาแสดงความรักใคร่และปรองดองซึ่งกันและกัน ตากทั้งหมดมาสู่ตากเมืองยิ้ม มาสู่อ้อมกอดของพระเจ้าตากด้วยกัน ซึ่งจะเป็นคนที่มีความรักใคร่สมานฉันท์และก็เราจะต้องปรองดองสมานฉันท์กัน เพื่อปฏิรูปประเทศและปฏิรูปจังหวัดตากให้เป็นเมืองที่มีแต่คนดี ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ค้ายาเสพติด ไม่เสพยาเสพติด ไม่ตัดไม้ทำลายป่าต่างๆนานา เพราะฉะนั้นสามคืนนี้เป็นสิ่งที่เราเร่งด่วนดำเนินการ ความรักใคร่สมัครสมานสามัคคี โดยเฉพาะวันนี้เรามีกิจกรรม และก็ต่อไปก็จะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ ที่ถนนคนเดินที่ทำสำนักงานเทศบาลตาก วันนี้เดี๋ยวท่านผู้บังคับการจังหวัดทบกคงบอกว่าวันนี้เราจะมีดนตรีสมานฉันท์ขึ้นนะครับ เพื่อความรัก แล้วกระทรวงทรัพย์ก็จะมานะครับ แล้วต่อไปถ้าท่านอยากได้นักนักร้องนักเต้นอะไรที่สมานฉันท์นะครับ ก็เป็นใบ ใบอะไรของส่วนท้องถิ่นก็ได้องค์กรปกครองมาแสดงที่ริมน้ำเย็นๆนี้ถ้าท่านว่างครับสักหกโมง
ตาก ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ครับหัวหน้าหน่วยงาน ท่านดีแล้วก็แล้วก็ดีใจนะครับอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นเกียรติร่วมในกิจกรรม คืนคนตากสู่อ้อมกอดพระเจ้าตาก ด้วยความรักและความห่วงใยในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านจังหวัดตากนะครับท่านรองผู้การตำรวจตระเวนชายทีนี้นะครับ
วันนี้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตากและผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานข้อความพิเศษของมนุษย์นะครับทุกท่านท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้ร่วมพิธี
รวมใจ ผูกพันสายทานสายแลและสามัคคีจงรักษาชื่อเสียงลูกหลานไว้ให้ตลอดกาลพวกเราจังหวัดตากกว้างไกลยิ่งใหญ่ไพศาล
เป็นนิมิตหมายอันดีซึ่งจังหวัดตากได้จัดโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปจังหวัดตากด้วยระบบแห่งชาตินะครับเพื่อทำให้พวกเรานั้นนะครับอยู่ในความปรองดองที่ศาลากลางจังหวัดตากที่ห้องประชุมตากสินมหาราชนะครับ
ฮัลโหลครับนี่นะครับขบวนปรองดองครับที่นำโดยสา ผู้ว่าราชการจังหวัดตากด้านการปรองดองสมานฉันท์ตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
ได้นั่งพักกันสักครู่ก่อนนะคะท่าน
ครับ
ค่ะ ขณะนี้ทุกท่านก็คงจะพร้อมแล้วนะคะดิฉันขออนุญาต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภาสีเลละนิพุติงยันติตัสมาสีลังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียบร้อยตลอด ครับสักการะสมเด็จพระเจ้าตาก
แห่งความประทับใจอีกภาพหนึ่งที่เราจะจารึกไว้บนแผ่นดินเมืองตากของ
จุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถต่อนะครับซึ่งก็เป็นกษัตริย์นะครับที่กู้ชาติกู้บ้านกู้เมืองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ตากสินมหาราชว่า
องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชว่า
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะละวาง
จะละวาง
สิ่งที่จะสร้างความขัดแย้ง
สิ่งที่จะสร้างความขัดแย้ง
ในหมู่ประชาชนไทย
ในหมู่ประชาชนไทย
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะกระทำกิจกรรมใดๆ
จะกระทำกิจกรรมใดๆ
เพื่อมุ่งต่อความสงบสุขของชาติ
เพื่อมุ่งต่อความสงบสุขของชาติ
และเพื่อพัฒนาประเทศ
และเพื่อพัฒนาประเทศ
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะไม่ยึดถือเฉพาะตัวกู
จะไม่ยึดถือเฉพาะตัวกู
ของกู
ของกู
จะมีแต่พวกเรา
จะมีแต่พวกเรา
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะคำนึงถึง
จะคำนึงถึง
ครอบครัว
ครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
ส่วนรวม
ส่วนรวม
และประเทศชาติเป็นสำคัญ
และประเทศชาติเป็นสำคัญ นะครับ
แคร์กันนะ
ต้องแคร์กันนะ
แคร์ไม่ต้องห่อเล็ก
อ๋อขอบคุณครับแจกด้วยขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะดิฉันได้สองลูกเท่าทุนเลยนะคะ
ฮะฮะ
อ๋อคิดว่าจะมาแย่งกล้วยดี
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้กล้วยค่ะ ขอให้ทำอะไรก็กล้วยค่ะ ขอให้โชคดี เอาเรียนเชิญท่านไปปลูกต้นแคเลยค่ะ ตามท่านผู้ว่าไปเลยค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับไปปลูกต้นไม้ก่อนนะครับช่วยกันปลูกกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าต้นไหนใครจะ
กันถึงปลูกต้นแคเก้าต้นนะคะประชาสัมพันธ์นิดนึงกล้วยที่ท่านกินกันไปไปได้ก็
แบกกัน
สามารถแบ่งกันนะคะแบ่งกันนะคะ
อ้าวแบกไป
ซื้อกล้วยแถมฝรั่งด้วยนะคะซื้อกล้วยแถม
อ่ะ อ่า
เนี่ยเราร่วมกันเออร่วมกันเรารักกันนะเข้าใจแล้วนะเนี่ย
เข้าใจกันแล้วไปกินข้าวกันได้แล้ว เชิญเลยครับ ถึงเวลาแล้ว